มาดูต้นปาล์มกันนะคะ ปาล์มสายพันธุ์เดลิลาเม่นะคะ ซื้อพันธุ์มาจากบริษัท RD อายุ 9 เดือนแล้วค่ะ ปลูกเมื่อเดือน ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดือนสิงหาคม ตรงนี้รกหน่อย ตรงนี้ตอนที่ปลูกปาล์มใหม่ๆนะคะ ปลูกถั่วลิสงไว้ค่ะ แต่ว่าพอตอนที่ช่วงที่ถั่วแก่ ครบกำหนดที่จะถอนนะคะ ปรากฏว่า แล้งมากแล้วก็ดินแข็งมากถอนไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ลงเมล็ด ถั่วเนี่ยน้อย ต้นหนึ่งก็ 2-3 ฝัก ก็เลยไม่ขุดนะคะ พอ รถไถ มาไถเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากรถไถ กลบไปเนี่ย ถั่วก็ขึ้นกลับมาใหม่อีกนะคะ ครั้งนี้ก็ถอนได้ละเพราะว่า ดินไม่แข็งแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็มาถอนไปนิดหนึ่งแต่ว่ามันรก เพราะว่าไม่ได้กำจัดหญ้านะคะ ก็ปล่อยให้มันขึ้นตามยถากรรม มันเป็นถั่วที่มันงอกขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าเมล็ดครั้งก่อนเราไม่ได้เก็บ มันก็เลยงอกมา ก็ลงไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูแลมัน มันงอกขึ้นมา แค่นี้ ถ้าปกติที่เขาปลูกแล้วเขาดูแลนะคะ ก็จะลงเยอะกว่านี้ แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมันเลย9 เดือนนะคะ สายพันธุ์เดลิลาเม่ ตอนไปซื้อบริษัทก็บอกว่า เอาพันธุ์นี้ไหม ก็ ตอนจองก็จองอีกพันหนึ่งแต่พอตอนไปรับอะค่ะเขาบอกว่าพันธุ์นั้นที่เราจองอะมันเป็นโรค เขาก็เลยแนะนำพันธุ์นี้มา ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้มันสำปะหลังนะคะ เอามาปลูกไว้ ก็เหมือนกัน ปลูกไว้ก็ยังไม่ทันได้ เก็บ ตอนรถไถมาไถอะค่ะรถไถก็ ไถไปเลยเพราะว่ามันรก พอรถไถไถมันก็งอกกลับขึ้นมาใหม่อีกนะคะ รอบนี้อาจจะได้กินหัวมัน ก็จะมีทั้งต้นที่มันขึ้นสวยงามดีแล้วก็ ต้นที่อาจจะ แกลนไปหน่อยต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนปลูกแล้วนะคะ วันนี้ มาปลูกหน่อกล้วยด้วยนะคะ เอาหน่อกล้วย ปลูก อันนี้คือกล้วยที่ปลูกวันนี้นะคะ ปลูกเล่นๆไม่ซีเรียสนะคะ ก็ขุดต้นเก่าที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ต้องการจะรื้อ ออกก็เลยเอาทั้งหน่อทั้งต้นมาปลูก ต้นนี้ต้นโตเบอเริ่มเลยนะคะ ก็คอยดูกันว่า จะเป็นยังไง เอาต้นโตมาปลูกนะคะ ติดหน่อมาด้วย มีหน่อเล็กๆมาด้วย ถั่วที่ถอนมาเมื่อกี้นะคะ กินดิบเลย กินได้ไหม กินได้ บางคนอาจจะบอกว่ากินไม่ได้ กินได้ จะดีหรือไม่ดีก็ เรื่องหนึ่ง แต่ก็กินได้ หวานดี กินด้วยกันค่ะ